ติดแล้วไงนี่
ติดแล้วตอนนี้จะ ตีผมหรือเปล่าทีเนี้ยไม่ตีแล้ว นี่จะคล่องกว่า
ไหวนะนี่ไหวอันนี้ไหวแล้วเนี่ย
เข้าไปนี้ไหวเลย
ได้เหมือนเครื่องบินเสร็จแล้วเนี่ย
ยืนรู้ได้ใช้ได้ ใช้ได้
เอาช้าๆเลยดิ
ทำไหม
ต่ำสุด ต่ำกว่าเก่าอีกนะเนี่ยช้ากว่าเก่าอีก
ไม่ดับไม่ดับ
ไม่ดับ
ดับไม่ดับ
ไม่ดับ ไม่ดับ <laughs> ไม่ได้ดับ ดับเว้ย
นี่ต่ำสุดเลยเนี่ย
นี่ต่ำแล้วเนี่ยธรรมดาดับแล้วเนี่ย ช้ากว่ากระเจี๊ยบ ช้ากว่ากระเจี๊ยบ
ไอ้ก็มันเร็ว
ไม่ดับ
พอมาถึงจุดนี้แล้วใช้ได้เต็มร้อยเลย ใช้ได้แน่นอนเร่งแล้ว ไม่ขาดตอน เบาแล้วก็ไม่ดับ